วันนี้นะครับชวนทุกคนมาทำผัดเนื้อพริกสกรูนะครับซึ่งบอกเลยว่าเมนูนี้หอมแล้วก็อร่อยมากๆนะครับเริ่มจากเลือกพริกสกรูนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากแมคโครนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นพริกนะครับที่นิยมกินในประเทศจีนนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่มีความเผ็ดนะครับแต่ว่าเวลาผัดมันมีความกรุบกรอบหอมๆนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกลิ่นหอมของพริกชนิดนี้มากๆนะครับแล้วยิ่งพอนำมาผัดนะครับกับตัวเนื้อวัวนะครับมันก็จะยิ่งมีความหอมอร่อยนะครับนะแต่ถ้าใครไม่ชอบเนื้อวัวนะครับก็สามารถใช้หมูได้นะเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับแล้วก็รอให้กระทะร้อนนะครับผมใช้กระทะเหล็กนะแล้วก็ใส่พริกสกรูที่หั่นลงไปนะครับผัดกับไฟแรงๆพร้อมกระเทียมนะครับจากนั้นก็ใส่เนื้อวัวนะครับที่ติดมาเล็กน้อยนะครับหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ผัดผัดคั่วๆไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟแรงได้เลยนะครับนะยิ่งใช้ตัวกระทะเหล็กนะครับก็จะยิ่งมีกลิ่นหอมที่แบบกลิ่นหอมพวกกระทะด้วยนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มปรุงรสนะครับเมื่อตัวเนื้อแล้วก็ตัวพริกสกรูเนี่ยสุกนะครับก็ใส่แค่ซอสหอยนางรมนะครับเป็นสูตรซอสหอยนางรมสไตล์จีนนะครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสหมูนะครับใครจะชอบเติมน้ำตาลนิดหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าเติมซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับแล้วก็ผมจะใส่พริกไทยนะครับนะแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับเท่านี้ก็จะได้เมนูอร่อยๆนะครับลองมาทำตามดูนะ